เชิญเลยครับวาระหนึ่งที่ ผมได้มาเยี่ยมโรงเรียนบ้านป่าโอนทุกครั้งที่มาสิ่งแรกที่ผมจะพูดเสมอก็คือผมให้กำลังใจ สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเดินขึ้นหน้าไปเรื่อยมาโดยตลอดนะครับบางช่วงบางเวลาก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ โรงเรียนบ้านป่าโอน จากผอ.ธรรมนูญ และผมพอใจทั้งเรื่องของ จำนวนนักเรียนทั้งเรื่องผลสัมฤทธิ์ด้านการมาและการดำเนินการจนเป็นรูปธรรมนะครับ ก็
เฉลิมชัย สิทธิศาสตร์ องคมนตรี และคณะติดตามผู้เข้าร่วมรับผู้บริหารโรงเรียนก็คือตัวดิฉัน และก็มีท่านรองณัชพลรอดชูเป็นรองผู้อำนวยการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
โครงการกองทุนการศึกษา สังกัดผู้อำนวยการโรงเรียน และนายนักสองระบบ คือสามัญและอิสลามพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณ
พี่สาว น้องสาวหรือเปล่า
ของคุณครูและของโรงเรียนบ้านป่าโอนค่ะ
ระดับชั้นม หนึ่ง มสามค่ะ
นะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้น กับชีวิตประจำวันของนักเรียนค่ะ
พิเศษค่ะ
สวัสดีครับคุณพุทธภาพยนตร์สั้นครับ
พวกเราได้รับรางวัลชนะเลิศของเรานำไปได้แนวคิดของ
ฝากเราวิดีโอวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมารับพรุ่งนี้
กล้องอะไร
อะไรกันอ่ะไหนล่ะ ว่า โอเค จัดไป
เป็นธรรมชาติ อ๋อเลย
สงขลาเขตสามค่ะ
อะไรบ้าง
มือหลับตานะครับหนึ่งสองสาม
คณะกรรมการสถานศึกษา
กัน ตามห่วงเวลานะครับมีโอกาสไปเยี่ยมที่ ที่มา วันนี้ก็
และกำหนดวิธีการดังนี้ หนึ่ง การรับรู้และเข้าใจคุณค่าที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ
โอ้ใจได้ด้วย ลงมาในวันเด็ก ว้าว
จิตใจ คนให้น่าเชื่อถือ เรียนรู้ไป วิชาการเกษตร
ธนวิทย์ทองอ่อนครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนบดินทร์ครับนำเสนอเรื่องโครงการคุณธรรมผู้สูงคิดจากเพื่อนในห้องพูดดีมีสุภาพคิดตั้ง หลักธรรมวจีสุจริตสี่งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อครับ ขอบคุณครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ตามองโจ เซตศูนย์ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มหนึ่ง เพิ่มลบสี่ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มหนึ่งเซตศูนย์ต่อ เพิ่มสองเซตศูนย์ต่อ
สี่
มือซ้ายจับ บวกหนึ่ง ลบหนึ่งเซตศูนย์สามบวกสี่ ลบสามบวกสามเซตบวกสอง บวกห้า ลบหนึ่งเซตศูนย์
เริ่มค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบปัญหา
สี่สิบเจ็ดวิค่ะ
เกษตรวรเมธี จากสมเด็จพระเทพ
สอง ใคร่ขอนำเสนอผลงานโครงการเสด็จพระราชนาสิริบรมราชกุมารี จัดเตรียมนักเรียนตั้งแต่ จาก คือเยาวชนรักและศึกษาที่กิจกรรม โดยจุดประสงค์ครอบครัวและเชื่อมโยง อุปกรณ์
น้อยแค่ไหน ก็เชิญครับ
ยิ่งในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทางด้านความรู้ชนในพื้นที่ห่างไกล ได้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเป็นพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนการจัดการศึกษา
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูทั้งหมดห้าสิบหกคนมีครูอัตราจ้างยี่สิบสี่คนจะเป็นเอกคอมพิวเตอร์เอกวิศวกรรมศาสตร์ที่ต้องอาศัยความเข้ม
บาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระราชทานในวันนี้ ตามที่พระบาทสมเด็จมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องอีกทั้งให้เป็นพลเมืองที่ดี
ที่หนึ่ง เด็กหญิง นุตตกวา ยะผานักเรียนชั้นมัธ ลำดับที่สอง เด็กชายประ
ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนโยบาย ด้านการศึกษาทั้งสี่ประการ และคณะกรรมการได้กลั่นกรองแล้วว่าเป็นพระราชทาน และนักเรียนทุกๆคน ได้สำเร็จงานโครงการกองทุนการศึกษา อย่างดียิ่งตลอดมา ใจทุกคนนะฝากฝากดูแลกันด้วย ดูแลน้องเลยนะให้รับทุนต่อไปนะแบบมาเป๊ะเป๊ะเลย ไปไปไปขอบคุณมาก ที่ไม่ได้เกี่ยวก็ไม่เป็นไรนะไม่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 เอาเฉพาะ ตอนนี้เหลือวาระอะไรนะทางต่อกันไปเดี๋ยวได้อยู่ได้คุยกันนิดหน่อยไม่ยาก คุณพระทานให้กับลูกๆหลานในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับแต่ปีนี้มีนโยบายให้คณะองคมนตรีที่ดูแลโรงเรียนต่างๆนำมาของ ของจังหวัดสงขลานะครับก็ รับพอท่านเดิมแล้วก็ คุณภาพของเรียนครูในสังแต่ละปีแล้วก็มีสมรรถนะ